ตาฝันว่าจังไดค่ะ
โอ้ยฝันเห็นผู้เฒ่าจูงงัวมาจูงควายหรืองัวเนี่ย
อ๋อผู้เฒ่า
ตัวหนึ่ง ก็เลยตีเก้าสี
นั่น
นั่น
ผู้เฒ่าจูงควาย
เออ
อืมตีเก้าสี่ตีง่ายทีนี้
ผู้เฒ่าก็น้ำเก้าตัวเนาะควายก็น้ำจีนั่นตัวก็เอาเก้า
นั่น
ผู้เฒ่า
ฟังเราเว้าได้โต
สีไป
อืม
ตีหยังยืดเยื้อ
ผู้เฒ่าน้ำเก่า ควายนี่น้ำซี
สี่ตัว
เออเออ
โอ
เท่านั้น
ตัวละเออ้
สิบห้ากับเก้าสี่ตัวอย่าไปซื้อหลายตัว
เอาที่หามาแตะไสบาทนี่
ฝันเฮือนหลังเก่าออก
เพิ่นเพิ่นเห็นเนี่ยหนังเก่าบ่หนีเนี่ยเทื่อดอก 14 15เพิ่นนั่น
บ้านเลขที่สิบห้าแหม
หลังเฮือนแต่เก่าแม่น
เออหลังเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
เออบ้านเลขเฮือนหลังอันน่ะตั้งแต่บ่ทันม้างพุ่น
โอ้ย
อืม
อย่าเว้าไหลปากกันจนเมื่อยนอนเนาะ
งุ้ม
เออพุ่นแล้วตั้งแต่บ่ทันม้างแต่มี
อย่าไล่มาฟังข่อยนั่นเขาอีตังสิจักข่อยก็ฮู้หมดแล้วเฮ้ย
เออ อืม
ผมจีดาตั้งแต่พุ่นเห็นยายอยู่ตะลุมเสียหญ้าอยู่ห้วยยาย
ช่างเว้า
อาตมาแต่แต่มาแต่กฐินบัดติ
ว่ะ
บ่สำบายมาแต่กสิณ
เป็นโรคเป็นไข้เนาะ
แม่นเขาสิมาสั่งไปขอนแก่นพุ่นวันที่20นี่
ผู้เฒ่าก็ธรรมดา นี่
อันปนุษเลยว่าจังซี่ ตังพากันมาหาเอาอยู่นั่นน่ะตัง
อืม
ไปไปก็ไปแม่
โอ้วันนี้โค้งนี่ไปหยังก็บ่เสียเวลาเนาะจังเนาะ
สุข่อยก็สิเมื่อได้อบาด
ค่ะ
ก็เข้านี่ก็ปั๊บไปนี่
ไปได้อยู่
มันบ่ไกลเลยล่ะ
อีนี่มันเฮ็ดคลิปแต่ใดดอก
ค่ะ
เพิ่นนั่นนั่น
อีนี่นั่นมันเฮ็ดอยู่แต่จัง
เพิ่นนั่นนั่นก็บ้านเขาบ่หรือบ้านเขาอยู่
อันเฝ้าเฮือนอยู่ค่ะ
อยู่หั่นละเราก็ได้
พอดีว่าอันพายายมาหาหมอผู้หนึ่ง
ท่านได้ไถอยู่
ผู้หนึ่งก็สิไปแล้วจะ
หน้าให้เดียวนั่น เอา
ฝน
เราไป
แล้ว
ตกดีบ่เดี๋ยวไปคือยังมืดตึคืออยู่
ไสล่ะ
มาหยัง
ฝน
โอ้ยกระตกแล้ว
ตกอยู่เมื่อคืนก็บ่แห้ง
บ่มือต่อไป
ตก ตกแห้ง
เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งมันอยู่มุมไหน
ตกอยู่ตกอยู่
แมน
วะ
แมนตกอยู่
มันก็ตกเมื่อคืนนี่ล่ะนี่ก็
วานนี้ก็ตกเมื่อวานนี้ก็ตก
เออเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ล่ะตก
จ้ะ โอ้ยถาดนี้เพิ่นเฮ็ดหมดหลายบ่ได้คือคักแท้
อ่ะ
เป็นเป็นเงิน
หมดหลายบาทอยู่แล้วเนาะ
ผู้ใดเข้ามานะคะกับฟังความฝันของหลวงตานะคะพี่น้อง
โอ้คักๆเอาจังสัมผัสเอา
เท่านั้นล่ะ
อืม
มีเท่านี้ความฝัน
เออ
ฝันเจาะขนาดเลยเนาะ
อืม
ฝันมือใดค่ะหลวงตา
คืนนี่เก้าซีนี่
นั่น
น่ะ
มันสิออกฝันวันนี้อืมเป็น
เมื่อคืนนี่วันที่สิบ
วันที่สิบสองวันที่
สิบ
นี่
สาม
เออสิบสามอืม
มันสิบสาม
วันที่สิบสามฝันคืนวันที่สิบสามฝัน
อัดไว้ เออ อัดไว้
เออ
เห็น
ตัวเอาหยุดบอก
เป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่านี่ไปจะไดมาจะไดค่ะ
เฒ่าก็น้ำเก้าจุงคุ้ยก็เลย
เอาซี่เหรอ
อันนั้นเห็น
มันตรงกับของกัน
อืม
ผู้เฒ่านี่จูงควาย
เออ มันกล้วยมันก็น้ำเสีย
ค่ะ
ตีเก้าซีไปเลยเนี่ย
อืม
นั่น
สี่เก้าเก้าสี่เนาะลุงตา
ปั้นเก้าซีไปเลยอย่าเปลวซีเก้า
ฮะ ฟันเก้าสี่เลยบ่
ตีตัวเดียวไปโลด
แม่นความลาว
ปาด
ตรงๆนะ
ถ้ามันตึกไงมันตึกไป
เราเว้าเป็นเว้าเด้อเอาเราบ่เว้าคือเว้าอืม
ค่ะ
ซื้อยังหลายตัวแท้คันตึกมันก็ตึก
บ่ให้ซื้อหลายตัวหลวงตาว่าบ่ให้ซื้อหลายตัว
หยุดอยู่ในเฮานี่บ่ได้
ฟันตัวเดียวโคโลเก้าสี่
เท่านั้นแหละ
ผู้เฒ่าก็คือเก่า เอ้า ผู้ใดเสียงเซียมซี่ได้เก่าหัน
แม่น
กันนี่นะ
แน่
แต่ตรงกับเลขคำนวณกันพร้อมสี่เก้าเก้าสี่
ยายนากว่า ยายนาคว่าเก่ามากว่าสัน
อืม
นี่ผีตัวเดียวกัน
เสีย น้าเห็นมาบางยานี่
คำนวณกันได้สี่เก้าเก้าสี่
ฉากมา
เพิ่นว่า
ไอไปไปเซียมซีเมื่อวานนี่ก็ได้เก้าสองตัว
เก้า เพิ่นว่าเก้า
นี่เฮ็ดมาอยู่ใน
จะที่
มา
ทางนี้
ไส
ว่าซั่น
นี่นะ
เซียมซีอยู่อันหลวงปู่พังสวนปานี่นะ
หลวงปู่พา
โอ้
แล้วเอาเป็นเจ้าของเลขคำนวณไว้กันว่าเก้าซี
เดี๋ยวเอิ้นหลวงปู่ผางไม่หลวงปู่พา
หลวงปู่พา
หลวงปู่พาดงขวาง
ไหนล่ะ ก็ฟันตัวเดียวไปโลดเก้าสี่ตัวเดียวอย่าไป
ค่ะ
ซื้อสี่เก้า
เออแมนแมน
โอ้แม่นบ่เฮ้ย
เห็นเล่าความไหวกลับ
ไม่บ่ให้กลับบ่เฮ้ย
กลับหาซื้อกินเอง
เออกลับหาเชียง
โอ
ต้ลาดนัดพู้นอยู่คลองถมยิ่งตัวเดียวบ่บ่
ข้องถม
นั่น
มีหรอกกลับต้องมีเก้าสี่แต่ว่าคันเลขถือมันสิ
เป็นจะได้บาดนี้พามาหาหลวงตาเป็นจะได้บาดนี้
ซื้อยากแน่นอนแม่นบ่
คันป้าใหญ่พามาเนาะเป็นจะได้
คันเก้า คัน
เก้าสี่
บาด
เลขสิ
นี่อาจสิหาได้อยู่แต่เก้าหานี่คือสิหมดแล้วล่ะ
เออนี่คันเลขสูง
อืม
เก้าเก้าสี่นี่คิดว่าสิได้อยู่แต่ว่าเก้าหานี่เขา
ยัน
เขาเก็บลอตเตอรี่ไปเบิดแล้วเก้าหาเก้าหก
อืม
มันบ่เห็น
มันมันมันบ่ค่อยเห็น
แม่นบ่ยายมื้อนี้เหลือเก้าหกอยู่ใบเดียวแม่นบ่ไปหาแผงลอตเตอรี่อยู่กาฬสินธุ์นี่หมดเกลี้ยงอิบสิบ
แต่ ที่สิว่าสิซื้อเก้าห้า
ว่าสิซื้อเก้าหกมันเหลืออยู่ใบเดียวยายเลยซื้อเลยเนาะยายค่ะคันว่ารักเก่าน่ะนะบอกง่ายๆซะงวด้นี้หรือว่า
เอาเก้าสี่ โอ
แต่ว่าเก้าหกมันบ่มี
อย่าไปเอาลอตเตอรี่อย่าไปเอาลอตเตอรี่
เอ๊ะจะได้เอา
ค่ะ
ดึงใต้ดินนั่น
อ๋อ
อืมได้หลายตัวเนาะได้หลายบาทเนาะ
เออ
ตัวนั้นแหล้ว
อาเว้าก็ถูกอยู่แม่น
เอาโคโล
อันนั้นพันร้อย
ความ
เลยเนาะ
บาทกะ
ใบเดียว
ใบเดียว
อย่างน้อยเขาก็ได้ซื้อหลายตัวเนาะตัวละยี่สิบคูณ
อืม
นั่นอยู่หันบ่ทันได้
ยี่สิบ
ค่ะ
ตรวจบ่เห็น สุยจักเทื่อลอตเตอรี่ก็ได้
ค่ะ
มันสิแม่นความลาวหั้นแหล้ว
นี่
สู้ใต้ดินบ่ได้
คือว่าตรวจ ตรวจไป
มันเลยตรวจอะ
คือบ่มาให้หลานเบิ่งให้แหน่เอา
เอามาแม่สิตรวจให้เนาะ
แม่นเดะ
โอ้ย
เอา
บ่ถือแล้วมันไกลกันน่ะ
เอากระยาดอกเอาไว้ตรวจพร้อมกันกับอีกงวดหนึ่งเป็นสองงวดทบใส่กันโลด
งวดผ่านมาหันนี้ตัง
บ่เป็นหยังตรวจได้อยู่
เนาะ
อืม
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมามื้อหน้าสิมาตรวจให้ค่ะ
อืม
โอ้ยตรวจมื้อนี้แล้ว
นี่
บ่ละ
หมอนี่นึก
จะได้เอาให้ปนุษใส่ในหาถือเป็นแสนสองแสน
บ่แม่นมันบ่ถือไปออกบ่ถือ
โอ้ยเทื่อที่ไปเอาธนาคารเขาก็ปิดตลาดกัน
แม่นบ่เฮ้ยเจ้า
ว่ายถ้ามันถือมันไปเอามัน
ก็
แนวนั้นแหล้ว
บ่ได้ยากดอกถ้ามันถือ
ก็
เออ
นี่
ให้ป้ามื้อใส่นำแหน่
มันบ่ยาก
ย่าอยากให้มันถือ
มันบ่ถูกหรอกมันหาสี่เลขท้ายมันบ่ถูก
อืม
บ่แน่ได้มันไปถือรางวัลอื่น
อืม งวด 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 งวดนี้มีอันเลขสูตรตัวใดค่ะหลวงตา
เอาอีป้าไปหาหมอซะนี่ก็
เลขถูกมี 814
แปดหนึ่งสี่
ว่าแล้วบ่
คันขาดชุดนี้อย่าไปซื้อ
อีป้านุชไปหาหมอซะนี่
อ่า
หามันถูกเด้
มันก็มีมันก็มีเก้าสี่นี่เพราะมันสี่มีนี่เก้าสี่แม่ว่า
นั่งไหนมาจะมา
มันสี่มาติด
มันก็สิเป็นแปดสี่เก้าสี่เนาะ
หายอันนี้เขาเจ้าก็เอา
เออมาเก้าสี่นี่
มาไปหามาแต่ละมองละมองแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเลขในในน่ะมันมีแต่เก้าสี่สี่เก้ามีซื้อเก้าสี่ตัวเดียวไปโลด
อืมเก้าสี่ตัวเดียวเน้นๆเลยบ่
อืม เบิ่งแหน่เอาติวสร้างให้งามอยู่
เออก็ คูณไปแน่บนล่างยันออกบนพุ่นนิดหลาย
น้อมให้ตัวใดใช่น่ะ
อาจารย์น้อมบ่
น้อมมาในบ้านเพิ่นให้ตัวใด
อาจารย์น้อมต้องให้ตัวใด
สองศูนย์
เอาให้อาติวเนาะ
เนาะ
สองศูนย์นำอาจารย์นี่ก็ฟันจนออก
จำบ่ได้
ติดแอร์เพิ่นติดแอร์ให้อยู่บ่ครูติว
แสงมา
ฮะบ่ป้อาจารย์น้อมเพิ่นมาเพิ่นพ่ออยู่บอกมันขี่รถไปสามคันสองคันมื้อนั้นแหม
โอ้ อันนั้นเพิ่นปล่อยไปแล้วค่ะ
เซียน
อ๋อ
ตัวใดผู้นี้จำบ่ได้ต้องเข้าไปเบิ่งในคลิป
สองศูนย์สองศูนย์จังยิ่งข่าว
สองศูนย์แม่นบ่ค่ะสองศูนย์สองสามบ่ฮะ
ตรงกับนี่ ตรงกับปลาขาวเพิ่นนี่
ค่ะ
อันนี้กับฝันอยู่
เนี่ย
แน่
ตรงกับเพิ่นนั่นเพิ่นจะมาถามเพิ่นมื้อนั้นได้ปล่อยตัวใดว่าสิปล่อยสองสูงคือตรงกันแท้
เนี่ย ค่ะ เนี่ย
เจ้าได้ตัวใดเจ้าบอกเท่าข่อยนะ
ได้สามตัวตัวเท่าเดียวเลย
นั่น
ค่ะ
ก็ฝันเห็นพอออกสำนี่ล่ะ
ค่ะ
สิมาเรียกถามเพิ่น
อืม
ไขประตูอันห้องอันประตูกระดูกคือหยังพอออกว่าซั่น
ค่ะ
เออ
ยืนอยู่กุดเทิงกุดเอิ้นถามเพิ่นที่ทำความสะอาดว่าซั่น
อืม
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 ไม่ทำความสะอาดห้องกระดูกว่ะ
ค่ะ
มานี่เราได้สิย่างมาได้ยินผู้หนึงห้องมาทั้งทั้งเม่นน่ะ
อืม
ผู้ชายเด้
อืม
ค่ะ
เออเลขว่านี่สิออกเด้อสองสองศูนย์เบิดเท่านั้น
ค่ะ สองสองศูนย์
เออ
โอ้
จากร่องมือเนี่ยกับร่องมือคนละยี่สิบบาทก็พอ
ลองอยู่ไม่ออกสิลองอยู่
ต่างกัน
สองสองศูนย์
ตามหลังเฮาสารส้มแกงมันสิน้ำมันสิใสแม่นบ่
ใส
อืม
กินแล้วนะ
ต้องคันพูด
เอาก็เอามาโยนลงหันตุ้มแล้วก็แล้วตัวค่ะ
สองสองศูนย์เราบอกของเราเนี่ย
เหมือนมันก็สิเปลืองเฮาก็เปิดอาบเนาะตอนนอนเฮาก็แกงตัวแม่นบ่ล่ะ
สองสองศูนย์จดไว้หน่อยเหอะกระดาษมันตัวเดียวบุญเสื้อพี่ใหญ่นี่ไป
อ๋อแม่นอยู่ค่ะได้อยู่
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แป๊บหนึ่ง
บ่ให้ร้องหลายเด้อไม่ออก
บ่เอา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 
มันดำเด้น้ำ
ตัวละยี่สิบบาทพอ
ได้ยินบอกแม่ออกเสียวน้ำอยู่ได้
สองสองศูนย์บ่ค่ะ
สองสองศูนย์
ฝันว่า
สิซื้อน้ำอยู่
ผ่านมาพอออกกันพอออกอยู่ในบ้านนี่ล่ะแต่ว่าท่านได้ตายดอก
ค่ะ พ่อใหญ่สามบ่
เออผู้ใหญ่สำเคยไปเอาน้ำ
เออพ่อใหญ่สามนั่น
นี่นะ
นั่นนะ
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็ได้ได้เอิ้นถามมันไขประตูกระดูกคือหยังที่ทำความสะอาด
เอามาจดจด
ภาษาอีสานของ
ว่าท่าน
ค่ะ
สามบอก
อันพันได้นี่
มันจะทางหน้าบ้านทางทาง
เอาเราเคยมักสูกได้พ่อใหญ่สาม
หน้าเจอเห็นประตูเราจะหาจกเอา
เออ เราก็ใส่เสื้อ
เอาเก้า
น้ำขาว
ขาวมา
สี่เฮาอย่าไปเอาอัน
แดงๆนี่บอนเท้านั่ง
ค่ะ
อื่นซุมอื่นอย่าไปอันนั้น
เอามาจดไว้มันจะได้ซื้อ
บาดนี้
อย่า
เขียน
ก็ได้
อย่าเว้าสวน
ไว้
มันบ่ได้ยิน
เขียนอยู่สิเขียนอยู่
ยาย
เลยถามเพิ่นว่าที่ทำความสะอาด
อย่าเว้าสวนบ่ได้ยิน
กระดูกโอ้ห้องกระดูกว่าซั่น
ค่ะ
ได้ยินเสียงมันห้องมาอยู่ในเมนนั่นน่ะ
ค่ะ
เออ เลขงวดนี้สิออกเลยว่าซั่นบ่ได้ถามมาเลขดิ
อืม
เลขที่ออกงวดนี้220เท่านั้น
ค่ะ
อ่า
ก็เศร้าเลยก็ได้ เพิ่นก็ย่างมาห้อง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 ที่สองพอดีกับหูเมือ
อืม
นั่งอยู่ในเมนนั่นครับที่หลวงตาก็สิซื้อตัวเดียวนี่ละ
อืม หลวงตาสิซื้อตัวเดียวอันนี้ละ
เออ220กับ02นี่ละเท่านี้ละ
อืม
เออบ่ได้ไปเอาหลายตัวบ่ได้พันคือคุ้ยคือเพิ่นดอกเออ
อัดเอาเหล้าหน่อยๆอัดเอาเพิ่น
ลาตีไปลาตีมัน
เออแล้วที่ไผที่มันอืม
ค่ะ
เออ เพราะว่าอันนี้ฝันว่าเขาห้องมาบอก อันนี้บ่เห็นคนดอก
เขาห้อง เขาห้องมาบอก
เขาห้องมาบอก คือที่ห้องบอกหลวงตาที่ห้องบอกอันเท่าพ่อยี่สำพ่อสำกับบ่ฮู้
ค่ะ
นั่นนะว่านี้เลขออกสองสองศูนย์เด้อว่าซั่น
ค่ะ เพิ่นห้องบอกเลยแม่นบ่ค่ะ
เออก็ห้องมาบอกเลยเด้แต่บ่เห็นคนหรอก อันผู้ห้องมานั่นอยู่ในเมนนั่นน่ะ
งวดนี้เลขที่ออกสองสองศูนย์
อืม
ออกมาจาก
เมนเลย
อืมผีจากเมียนเลยบอกมาบอก
ผีจากเมนพ่อบ้านพ่อออกสามนนไปไขดิไป
ค่ะ
เขียนบอกเก้าที่เอาอยู่
ไปไขห้องกระดูกกันเห็นบ่ห้องอยู่หั่นน่ะ
ปกติเพิ่นไปไขบ่ค่ะ
บ่
เอาปกติผู้ใดล่ะเป็นอันผู้ไข
จดของพี่ใหญ่บอกของพี่ใหญ่
จักเดาเออ
อ๋อ ผู้ไขก็อาจจะเป็นแบบว่าอันนั้นแม่นบ่
เรียกว่า เต็มสี่
เออ
เป็นอันเจ้าอันนั้นแม่นบ่ค่ะ
ก็ที่ซุมเอา พ่อแม่เขาเจ้าเอามาฝากไว้ทนตัว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพวกสำฝันนี่
ค่ะ
ใส่เสื้อขาวออกมา โอ้ยเฮ็ดหยังหนึ่งในห้องกระดูกว่าท่านถามเพิ่นยืนถามเทิงกุดพี่ดิ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยว่าท่านแนวเว้ากันง่ายๆเนาะ
อืม
ที่ทำความสะอาดห้องกระดูกหรอกว่าท่าน
ค่ะ
ยังเปิดจังปางอยู่ดิกระดูกอันบ่ได้อัดดิ
ค่ะ
เปิดออกเลยดิเปิดอยู่ก็ห้วยก็บ่อัดมันจังสิอัดว่าท่านอืมบ่ว่าจังซั่นกับผู้หนึงห้องมาโลดงวดนี้สิออก220เด้อว่าท่าน
อืม ค่ะ
ได้ยินเท่านั้นน่ะ
อยู่หน้าหมู่เลย
หลวงตาก็ได้ยินน้ำอยู่อันอันมันห้องมานั่น
บอกเอาจุดธูปอยู่หน้า
ค่ะ
อันพวกสามก็บ่งวบหลังเด้ก็ย่างมาห้อง
หมู่เลย
อืม
ที่สองก็หูเมื่อเลย
ได้สามร้อย
ฝันแต่พูดมาเท่านี้บ่ได้ฝันสักเทื่อ
อันนี้ของใครของโตของใคร
โอ้
ของโตที่หลวงปู่
จนฮอดที่มือสิเด็ก
ค่ะ
โอ้โอ้อันของกันอันอันเอากัน
ออก ลองมึงแน่บ่ให้ลองหลายออกมันสิเปียงตัวละยี่สิบบาท
ตัวผู้เขียนให้กัน อันถูกกันจันเป็นสี่
เออ
อันนี้สิ
อ๋อพี่น้องลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ของพี่ใหญ่บ่
อ่า
ต้องลองเด้
ของกัน
บ่ลองบ่ได้
เก้าเก้า
เออกันยางนั่นนี่
เนาะ หลวงตา
อืม
เออ
เพราะว่าบอกคักบอกแน่เนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่น
เล่นดีใจมัน
เออ ก็มาเพิ่นบอกข้างเพิ่นตัวก็สิจักไรแล้ว
เอาค่ะ
อ๋อสาธุ
เออ